ไปละลายเสมหะ สมมุติว่าเรามีอาการไข้หวัดนะคะ เริ่มแรกอย่าให้ลงปอด คือดื่มน้ำร้อน ดื่มน้ำร้อน ดื่มน้ำร้อนนี่เพื่อไปละลายเสมหะ ลดการไอนะคะ อย่าให้ไอค่ะ ไอนี่ก็คือเขาจะลงปอดนะคะ มันจะอัสเลดนั้นก็จะลงไปติดที่ปอด แล้วถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงก็จะไปแพร่เชื้อในปอดเราก็จะเป็นการยากค่ะ อันนี้จุดเริ่มต้นถ้า 14 วันนะคะ ถ้า 14 วันคุณรักษาตรงนี้ไม่ให้ลงปอดไม่ไอนะคะ ไม่ให้ไอก็คือกินน้ำร้อนกินน้ำร้อนออกแดดออกกำลังกายแล้วก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ดีท็อกลำไส้ด้วยนะคะ เพราะลำไส้เนี่ยมันจะมีแบคทีเรียแล้วมันก็จะไปที่กระแสเลือดนะคะ เห็นคุณหมอบอกนะคะ มันจะเกี่ยวพันกัน ถ้าเราเป็นไปได้ช่วงที่เรารู้สึกว่าเราเป็นหวัดนะคะ เราเป็นหวัดเราทำได้หนึ่งทานน้ำร้อน นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วลดการไอให้ได้มากนะคะ อย่าไอจิบน้ำร้อนนะคะ จิบน้ำร้อน จิบน้ำร้อนให้เพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะ ถ้าออกซิเจนในเลือดก็หมายถึงว่ามันจะตีเสลดให้แตกอะค่ะ แล้วมันก็จะหายแล้วทีนี้ภูมิคุ้มกันเราก็เข้าไปช่วยด้วยนะคะ ถ้าภูมิคุ้มกันคุณผ่านตรงนี้ได้ คุณหมอนะที่เขาวินิจฉัยให้คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนน่ะ เชื้อจะอยู่ในร่างกายเรา 14 วัน ขออย่างเดียวอย่าให้ลงปอด แต่คือเราช่วยพอเรารู้นั่นแหละ เราก็กินน้ำร้อน กินน้ำร้อนแล้วก็ลดการไอ ลดการไอทุกวิธีทางนะคะ จะทานน้ำร้อนเพิ่มออกซิเจนในเลือด ทานเยอะๆเลยนะคะ น้ำเนี่ย แล้วดีท็อกลำไส้นะคะ ลำไส้ต้องสะอาดนะคะ เพราะแบคทีเรียอยู่ในลำไส้มันจะทำให้ไปที่กระแสเลือด ได้ยินคุณหมอไปอย่างนั้นนะคะ คือได้ความรู้ก็รีบมาแบ่งปันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายตากแดดเพิ่มออกซิเจนและฆ่าเชื้อแล้วอย่าเครียดแล้วก็ ออกกำลังกายทานน้ำร้อนแล้วก็นอนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดีท็อกลำไส้ เพราะแบคทีเรียตรงนั้นมันจะไปที่กระแสเลือดนะคะ แบคทีเรียในลำไส้ที่อาหารหรือสิ่งสกปรกในลำไส้เราอ่ะสำคัญนะคะ เวลาเราเป็นโควิดเนี่ยเกี่ยวนะคะ แล้วก็ พยายามอย่าให้ลงปอดนะคะ คือรักษามาตรฐานอยู่ 14 วัน ถ้าคุณ อยู่ได้โดยไม่พึ่งหมอ และไม่พึ่งยา อันนั้นนะคุณจะเป็นสารภูมิคุ้มกันคุณอย่างแข็งแรงค่ะ ไม่ว่าโควิดสายพันธุ์อะไรก็ทำคุณไม่ลงค่ะ ถ้าคุณผ่านตรงจุดนี้ทำให้ร่างกายสตรองไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทาน น้ำร้อน รักษาลำไส้รักษาลำไส้ก็เหมือนถึงว่าดีท็อกกันแหละดีท็อกลำไส้แล้วก็ นอนให้เพียงพอออกกำลังกายแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ลดการไออะค่ะลดการไอเพราะว่าถ้าไอนี่หมายถึงเสมหะมันจะลงไปที่ปอดนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะดื่มน้ำเยอะๆเพื่อจะไม่ให้ อะไรนะเราไอแล้วทีนี้เชื้อมันจะลงอะค่ะ ถ้าคุณรักษามาตรฐานไข้ก็ต้องทนค่ะเช็ดตัวหรือสมมุติว่าเราเป็นเนาะ เช็ดตัวแล้วก็ ออกกำลังกายไปโดนแดดนอนพักผ่อนให้เพียงพอและไม่เครียด แล้วพยายามดีท็อกลำไส้ เพื่อขับแบคทีเรียที่ของเสียในลำไส้เดี๋ยวเรามันจะไปที่กระแสเลือดนะคะเห็นคุณหมอท่านหนึ่งท่านเอาออก มาบอกให้เราดูแลรักษาถ้าเราไม่ได้ วัคซีนอ่ะ เพราะว่าวัคซีน ถ้าเกิดว่าถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันตรงนี้แล้วนะมันจะคุมได้ทุกสายพันธุ์นะคะ เห็นคุณหมอท่านหนึ่งเขาแชร์มา ก็เลยอยากจะเรื่องสมุนไพรเรื่อง อันนี้มันก็พื้นๆแล้วอะค่ะคือหมายถึงว่าแชร์มาเยอะแล้วเนาะพวกสมุนไพรให้กิน อะไรอะ อะไรนะว่านหาง ฟ้าทลายโจรกระชาย ขิงข่าใบมะกรูดมะนาวอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นพื้นๆคนแชร์มาเยอะแต่อันนี้คืออีก step หนึ่งนะคะ อีก step หนึ่งถ้าเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กำจัดทุกสายพันธุ์นะคะ เพราะว่าฟังมาเหมือนกันทีนี้จำทุก step เลยเพื่อจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ บอกช่างซ่าบอกครอบครัวบอกทุกคนนะคะ <coughs> อันไหนที่ช่วยกันได้ก็อยากจะแชร์ออกไปค่ะ <coughs> เผื่อแผ่เผื่อคนไหนเขาเข้ามาฟังแล้วมันก็จะได้ ความรู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะทวนอีกครั้งนะคะก่อนจะจบคลิป 1พักผ่อนให้เพียงพอ 2ออกกำลังกาย 3 ทานน้ำร้อนเยอะๆนะคะทานน้ำร้อนเยอะๆนะคะ ทานน้ำเนี่ยหมายถึงว่า เขาจะไปไล่ออกซิเจนเขาจะไปไล่ออกซิเจน ในเลือดนะคะให้แตกเหมือนคล้ายๆกับน้ำร้อนก็จะไปละลายเสมหะนะคะ แล้วก็พยายามดีท็อกลำไส้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ลำไส้ มีแบคทีเรียตรงนั้นเวลาเราติดเชื้อแล้วมันก็จะไปที่กระแสเลือดนะคะ และทีนี้พอดีกับหวัดลงปอดทีนี้เขาก็จะร่วงเลยนะคะคือมันจะเป็นสายเปไปเลยอะค่ะ อันนี้คือคุณหมอท่านบอกนะคะ หนึ่งอย่าให้ลำไส้เราติดเชื้อสอง อย่าให้ลงปอดลดการไอคือจิบน้ำร้อนตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะพี่นิสนขอบคุณค่ะคุณอภิชัย ขอบคุณ 300,000 คนค่ะ <laughs> ที่เข้ามาชม ขอให้คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆนะคะถ้าคุณผ่านตรงจุด14วันเพาะเชื้อเนี่ย ถ้าคุณผ่านจุด14วันที่คุณไม่ได้ไปใส่ออกซิเจนคุณไม่ได้ไปใส่สารยาฆ่าเชื้อน่ะหมายถึงคุณทำตรงเนี้ยแล้วมันดีใช่ค่ะมะนาวกับน้ำอุ่นนี่อยู่แล้วค่ะคือหลักอยู่แล้วแต่จะบอกว่าให้ทานเยอะๆค่ะ คนหมายถึงคนที่เป็นนะคนที่ไม่เป็นก็ปกติอะค่ะก็ทานได้ก็ดีแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเป็น เริ่มต้นน่ะอย่าให้ไอ ไอแล้วเชื้อจะลงปอด <coughs> นะคะ อันนี้คือ ไปได้ข้อมูลที่คุณหมอแชร์กันออกมาถ้าผ่านตรงจุดนี้ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว พอเชื้อ14วันเขาหายคุณก็คือภูมิคุ้มกันคุณออกมาลบช่วยกับร่างกายที่แข็งแรงของคุณไงคะกับการดูแลของคุณไงคะพอนั่นแล้วร่างกายตรงเนี้ยมันจะกำจัดเชื้อตรงเนี้ยไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็เข้าใกล้คุณไม่ได้ค่ะเพราะว่า ถ้าทานยาเยอะหรือ หายเพราะยา เขาก็จะเป็นอีกนะคะเพราะว่าร่างกายเขาไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันโดยแท้เพราะว่าอะไรที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายคุณคะคือ ภูมิคุ้มกันของมนุษย์นี่แหละค่ะ สำคัญที่สุดเลยนะคะสำคัญนะ14วันออก จำง่ายและเช็ดตัวบ้างใช่ค่ะใช่ค่ะคุณนุสนนั่นแหละให้ข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆคนไหนที่เขาเจอค่ะเพราะว่าดูคลิปดูอะไรแล้วน่ากลัวนะคะขนาดสร้างซ่ายัง เย็บ ผ้าปิดจมูกติดคอตลอดเลยค่ะแต่ก่อนนี่คิดว่าไกลตัวเดี๋ยวนี้ไม่ไกลเลยนะคะหมายถึงว่า เห็นข่าวอะค่ะเห็นแถวกรุงเทพแถวไหนที่เขาเป็นอะค่ะมันเหมือนมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะมีอะไรก็อยากจะบอกเพื่อนๆไปค่ะได้ความรู้นิดๆหน่อยๆช่วยกันนะคะ เราไม่มีปัญญาไปช่วยแบบ กับทุกคนเราได้ข้อมูลอะไรที่ดีๆเราก็อยากจะแบ่งปันนะพี่นุสน นี่แหละไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์นะทำอยู่ทุกวันนี้ทุกข์ค่ะทุกข์บอกตรงทุกข์ใจ แก้ไขอะไรไม่ได้ก็ ถึงได้ก็มันอยู่ไกลเหลือเกิน เนาะ ก็อยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็ไม่รู้วันไหนเหมือนกัน เห็นข่าวเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองสู้กับทุกสายพันธุ์นะคะ คลิปนี้ถือว่า ให้มาบอกสร้างภูมิคุ้มกันให้สู้กับทุกสายพันธุ์นะคะ เพราะว่า เราไปรักษาเนี่ยเราโดนยาฆ่าเชื้อโดนอะไรที่คุณหมอประเคนให้อ่ะ บางคนก็ ร่างกายก็จะเสื่อมแล้วเผอิญกับ ลำไส้ไปติดเชื้อด้วยแล้วทีนี้กับลงปอดเขาจะร่วงเลยนะคะ อันนี้คุณหมอที่ฟังมาคือจุดเริ่มต้นของมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าคุณอยู่ได้14วันเชื้อไม่ลงปอดรักษาลำไส้ไม่ให้ติดเชื้อน่ะ คุณรอดค่ะรอดไม่พอนะคุณยังมีภูมิคุ้มกันที่แสนแข็งแรง ประดับร่างกายคุณอีกนะคะ ไม่ใช่แต่คุณรอดอย่างเดียวคุณไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ถ้าคุณผ่านตรงจุดนี้ได้คุณหมอขั้น confirm เลย <laughs> ว้ยจะมาหัวเราะทำไมคนกำลังบอกไอ้นี่อยู่ยังมา อันหัวเราะให้ซักซ่าอยู่เนี่ย จะเอาความรู้มาแจกเพื่อนๆเนี่ย <laughs> นั่นแหละอยากจะบอกว่า <coughs> อย่าลืมนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ สองไม่เครียดปล่อยวางนะคะเพราะว่าความเครียดทำให้เลือดเราแข็งตัวนะคะอันนี้ฟังมาจดทุก step ค่ะ ความเครียดทำให้เลือดเราแข็งตัวแล้วทำให้โรคภัยไข้เจ็บเรามา แล้วก็ออกแดดมั่ง แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆคำว่าน้ำเยอะๆก็เพิ่มออกซิเจนให้เลือดนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆก็ ดื่มน้ำมะนาวอย่างคุณนุสนว่านั่นแหละดื่มน้ำมะนาวกับน้ำร้อน พอ พอนั่นเราไม่ไอ อย่าให้ไอนะคะ หลีกเลี่ยงคือ อะไรก็ได้ที่อย่าไออะค่ะ เพราะว่าเชื้อเขาจะลงปอด ช่วงนั้นน่ะ อย่าให้ลงปอดนะคะ เป็นไปได้ก็คือทานน้ำร้อนเยอะๆ เพราะว่าน้ำร้อนน่ะ มันจะไปละลายเสลดนะคะ หลีกเลี่ยงการไอให้มากที่สุด และทีนี้ก็ดีท็อกลำไส้ เพราะลำไส้อะจะเป็นแบคทีเรีย นะคะ เพราะว่าแบคทีเรียนั้นมันจะไปที่กระแสเลือดนะคะ มันก็จะนำพาหลายๆอย่างและทีเนี้ยนะคะ อันนี้คือขั้นตอน ถ้าผ่าน 14 วัน คุณไม่ลงปอด คุณรักษาไข้คุณหาย คุณจะได้รางวัล โดยที่คุณจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไว้รบกับทุกสายพันธุ์นะคะ อันนี้คือข้อดีของการทำวิธีนี้นะคะ ที่คุณหมอเขาแนะนำมาเนี่ยเพิ่งได้คลิปก็บอกเพื่อนเลยค่ะ ดีใจที่มีคน ได้ไอเดียอะไรดีๆมาบอกเพื่อนนะคะนะ <laughs> สังจาก็ได้ช่วยมั่งก็ดีค่ะถือว่าแบ่งปันนะคะสังจาก็จะทำเหมือนกัน นี่คือเป็นคลิปไว้บอกเพื่อนนะคะ อย่าลืมพักผ่อนออกแดดมั่งออกกำลังกาย อย่าเครียด ดื่มน้ำเยอะๆ ดีท็อกลำไส้ รักษาลำไส้ตัวเอง นะคะ ดื่มน้ำทานผลไม้ ที่มาจากธรรมชาติก่อนนะคะ อย่าให้ลำไส้ติดเชื้อช่วงที่เราเป็นน่ะ แต่ถ้าคุณผ่าน 14 วันเชื่อไหมคะ คุณจะได้วัคซีนที่ ดีที่สุดค่ะ แข็งแรงที่สุดก็คือ น้ำเยอะมากตากแดดล้างรถ <laughs> นั่นแหละค่ะ คุณนุสนทำเลยตั้งจ้าก็เหมือนกัน ต้องทำอะค่ะนะคะ หมายถึงว่าคนที่มีเริ่มอาการที่จะเป็นหวัด รู้สึกร้อนจมูกหรือคอแห้งเริ่มไม่ได้กลิ่นเนี่ยค่ะ หมายถึงอันแต่ของเราเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้ว ถ้าเรายังไม่เป็นอย่างช่างซ่ายังไม่เป็นใช่ไหมช่างซ่าก็ออกกำลังกายหรือทำให้จิตใจตัวเองไม่เครียดไม่อะไรเงี้ยก็ น้ำร้อนนี่ก็ประจำอยู่แล้วค่ะนะคะก็ดูแลไปแต่หมายถึงว่าอันนี้เคสคือลักษณะเป็น เนี่ยค่ะที่คุณหมอเขาแจ้งมาเป็นเรารักษามาตรฐานที่14วันเนี่ยไม่ให้ลงปอดดีท็อกลำไส้ นะคะทานน้ำเยอะๆไล่ออกซิเจนในเลือด อย่าให้เลือดหนืดหมายถึงว่ามันจะทำให้เราไออะค่ะ นี่แหละ นะคะน้ำสำคัญมากสำคัญค่ะทั้งน้ำร้อนเนี่ยทานเยอะๆเลยค่ะ ถ้าน้ำร้อนไม่ได้ก็ไม่ใช่น้ำเย็นน้ำแช่แข็งเป็นน้ำตากแดดธรรมดาก็ได้ถ้าใครไม่มีติกน้ำนะคะอันนี้คือบอก นอนแล้วค่ะ ได้ข่าวดีมาบอกเพื่อนเลย ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ รัก love ทุกคน my friend for you ค่ะ ขอบคุณนะคะ หลับฝันดีนะคะ อย่าลืมนอนให้เยอะๆนะคะ 8 ชั่วโมงต่อวัน 6 ชั่วโมงต่อวันก็ยิ่งดีนะคะ นอนเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่เครียด ดื่มน้ำ ดีท็อกลำไส้ แล้วก็ ดื่มน้ำอุ่นออกกำลังกายตากแดดนะคะ นี่นะคะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่เริ่มเป็นนะคะ อย่าให้ไอก็พอ พยายามหาอะไรก็ได้มากินแก้ไออะค่ะ ถ้าได้ตรงนี้ได้นะสุดยอดแล้วค่ะ คุณจะได้วัคซีนที่ดีที่สุดคือภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงมากค่ะ ต่อสู้ทุกสายพันธุ์เลยถ้าคุณผ่านตรง 14 วันน่ะ นะคะ แชร์บอกต่อบอกกันนะคะ เชิญแชร์ไปให้คนอื่นเขาได้รู้ความรู้ด้วยกันค่ะ นิดๆหน่อยๆก็แบ่งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝันดีพี่นุสน